สวัสดีครับพี่น้องมามามามื้อนี้ง่ายๆอาหารง่ายๆแต่ว่าแซ่บๆพี่น้อง ไปหาปลาลายมือแล้วเนี่ยมื้อนี้ทอดปลามากินพี่น้องปลาทะเลตากแห้งแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อแดดเดียวเด้อครับไอเนี้ยลูกอินทรีน้องนี่ตัวหนึ่งอินทรีนี่ไปหาเองครับพี่น้องหาเองจากทะเลสดๆกินเองถามว่าเนื้อมันหายไปไสเรียบร้อยพี่น้องผมไปเฮ็ดซาซิมิกินเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เนื้อนี่โอ้ยจังซี่เลยหวานลองเบิ่งพี่น้องนี่นี่นี่อินทรีเนี่ยชำแหละเฉือนเอาเนื้อนี่ปื๊ดปื๊ดได้สองข้างน้ำจิ้มซีฟู้ดจังซี่เลยพี่น้องมามื้อนี้ง่ายๆได้ผักต้มมื้อนี้ชะอมหรือผักขาผักสุภาพต้มแล้วก็ผักสะเดาอันนี้ผักหูเสือหรือผักสาบเสือแล้วแต่สิเอิ้นพี่น้องแล้วแต่บางบ้านเขาเจ้าสิเอิ้นดอกเนาะอันนี้เนาะเนี่ยปลูกไว้เองพี่น้องปลูกไว้เองเด็ดมากินเองนี่ก็คือกันไอ้เขาเอิ้นมะมะตูมมาเลพี่น้องเนี่ยมีมะแข้งมื้อนี้น้ำพริกน้ำพริกพริกเผาพี่น้องได้นี่มาห่อหนึ่งสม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 หมูพี่น้องได้สมหมูมาห่อหนึ่งเหลืออีกห่อหนึ่งนี่เก็บพริกมาแก้มพริกกระปูเองพี่น้องกำลังออกหมากมีพาพี่น้องมากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้องนี่ไอ้นี่ต้นไอ้ต้นหมอนหมอนเลี้ยงไหมบ้านเฮาพี่น้องเนี่ยเนี่ยผมมาปลูกไว้มาจากบ้านอันนี้ก็ต้นมะขามมะขามอ่อนเอาไปต้มปลาต้มไก่พี่น้องมามามาพี่น้องมากินน้ำกันข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆมามาเด้อมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกันครับมากินน้ำกันพี่น้องต่างประเทศต่างแดนหาเขามากินกันพี่น้องมื้อนี้กินอยู่ข้างบ้านหม้องนี้มันสิเป็นสวนไปเบิ่งในคลิปเก่าๆเด้อพี่น้องผมอ่ะครัวผมสิอยู่ข้างสวนปลูกสวนผักสวนครัวผักสวนแล้วก็ครัวติดกันอีหลีพี่น้องเนี่ยของแท้เลยไปเบิ่งคลิปหลังๆเด้อที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เตาผมกับสวนติดกันเลยเวลาเก็บผักอ่ะ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ข้าวเหนียว ฮ้อนตุ้ยเลย คักคักพี่น้องเอ้ย ปลาแห้ง เฮ็ดเองพี่น้อง ผ่าหลัง เอาใส่เอาพุงออก ตากแดด เหลืออีกหลายพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปหามื้อนี้หยุดวันพระ น้ำมันขึ้นมื้อนี้ขึ้นแห้งพร้อม ใบรุดหมดเลยพี่น้องปักขาปักนี่ก็ได้ ชะอม ปักสุภาพ เสียงคืนดังคึมคึมเลยพี่น้อง เอาง่ายๆพี่น้องบ้านเฮาแล้ว ต้มใส่ไก่ก็ได้เด้พี่น้องยอดอ่อน ยอดอ่อน ต้มใส่ไก่ใส่ปลาแซ่บ เป็นสมุนไพรบ้านเฮา มัน เอ้ยปักผมเอาก้านเอากิ่งมาจาก สุรินทร์มั้ง ไปบ้านแฟน บ้านนางเอกพี่น้อง เด็ดมาก เอากิ่งมาปักปักติด เต็มอยู่ปักไว้เต็มบ้านอยู่ หาเอง เฮ็ดเอง กินเองนั่งแซ่บเรื่องเนี่ยเยอะๆสดๆจากทะเล เขาเอิ้นหยังปลาที่กุนที่อย่างเนี้ยผมก็จำชื่อ ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อหรอกพี่น้องปลาทะเล กินหมด แต่ว่าเป็นปลา กินได้กินหมดพอนะ เนี่ย ดูอินทรีย์พี่น้องเป็นเห็ด มักเกลือจักหน่อยไปตาก แดดเดียวนี่ อ้วนน่ะเนื้อขาวชมพูพี่น้อง อืม คักคัก มันละหวานน่ะเนื้อสดๆ มาแล้วลูกน้องมาแล้ว เดี๋ยวเอาหัวให้ลูกน้องพี่น้อง น้องลูกน้องมันจะมากวนเอาเนี่ยเหนียว บดกินอีกคนเดียวกันเอาให้จำบดกินบัดพี่น้อง ผักตบ ไอ้เหนียวไปลุก มักบักยางห่าง ใบมันหลุดหมดพี่น้องเอ้ยสะเดาสะโดกันเลย ตัวกำลังกินพี่น้อง ทอดกรอบๆกินได้หมดตัวเลย มีผักบุ้งอยู่พี่น้อง มืดๆเนี่ยพี่น้อง แสงไม่ได้ เอออย่างมาฟัง แต่เบ้มันขึ้นฟังพี่น้อง กระดูกทอดกรอบๆแซ่บพี่น้อง <coughs> กระดูกอินทรี มันดีพี่น้อง กรอบ โอ้ เขาบกบุบเลยพี่น้องเกือบหมดก้อนละเขาผม ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เมนูง่ายๆหาเองเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง แซ่บอีหลี สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ บ้านๆง่ายๆพี่น้องทอดปลาแห้ง ผักต้ม ผักสด พริกสดแกล้มลูกโดด บ่มีหยังหลายพี่น้อง แซ่บคือเก่า สำหรับเมนู บ้านๆอีสานบ้านเฮาก็กินกันแบบนี้แหละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ ไว้พบกันคลิปหน้า หรือคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง สวัสดีครับ